ครับ สวัสดีครับนานาทุกคนวันนี้บรรยากาศเราอยู่ คลองวัด คลองลาดยาวครับคลองลาดยาว
หมายรับหมายรับ
อันนี้คือคลองใหญ่นะครับ เรากลับมาจาก
สวัสดีครับ
คลองหอมศีลแล้วนะครับ
ก็เล่นน้ำกันเด้อหมานบ่
นี่ เอาไปลุ้นไปลุ้นลุ้นแล้ว เป็นยังไงจะหมานไหม โอ้ยโบเบครับพี่น้อง พานสามารถ ตลอดเลย โอ้ยนี่ก็ อันนี้ก็จะเป็นคลองเดียวกันนะครับคลองเดียวกันที่เราไปยกตรง
เป็นแนวนี้
หอมศีลนะครับ นี่ครับพานสามารถ เขาเพิ่งมาเมื่อกี้นะครับ
สวัสดีครับ
ครับ คนหมาน ดูว่าเขาจะหมานสมชื่อหรือเปล่า
ผมหมานน้ำเขาเลยหัวหน้า
หมานสมชื่อหรือเปล่านะครับ
วิ่งวิ่ง เอาจีตักกันเลย
เอาเลยดิ
มั่นใจเด้
ดูดิ จะหมานจริงหรือเปล่า โอ้หมานจริงๆสองแต้มพี่น้อง
บ่มันโตที่ปล่อยไว้
ครับ
บ่เอาบ่เอา
เอา
บ่เอาบ่เอา
โอ้ย พี่น้องเอ้ย
รอจังหวะไม่มา
นะครับ หมายสวยๆ ด้านหลังเราก็มีนะครับ ฝั่งนี้นี่ครับฝั่งนี้จะยกยากหน่อย ฝั่งนี้จะยกยากหน่อยนะครับพี่น้อง รถก็จะวิ่งเนาะสะพานใหญ่สะพานสูง
เบิ่งป่าเบิ่งป่าพี่น้องเอ้ยเบิ่งบันบัน
ปลาขึ้นเยอะมากวิ่งเป็นคลื่นออกมาจากผักบุ้งนะ โอ้ยไม่มีเลยพี่น้องตายแล้ววันนี้ จะเป็นยังไงเนาะ พานสามารถเขาจะจัด ให้เราได้ชมกันหรือเปล่าไซส์ใหญ่ๆ พานสามารถจะจัดให้เราได้ชมกันไซส์ใหญ่ๆหรือเปล่าพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวก่อน
บรรยากาศ นี่ก็จะเป็นธรรมชาติสุดๆครับตรงนี้เนาะ
เอา ลุด
จะมาไหม
ครับ
ไม่มีเลยมาทางนี้ ช่องเก่าอีกเอา หลายปืดหลายปืดแล้วพี่น้องพานสามารถเขา โอ้ย นี่ครับ
อะไรหลายกินหาหรือวะ
<laughs> เอา ปืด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 มืดอย่างเดียวตอนนี้สองตัวเมื่อกี้ก็ไม่เอาทำเป็นหญิง
สิมันแต่กระพงบ่
นู่นครับ ปลาเป็นคลื่นเป็นคลื่นออกมาจากผักบุ้งครับเอา นี่ครับ ตรงนั้นมันจะเป็นผักบุ้งเนาะ ผักบุ้งมันจะความหมดแล้ว มันก็ออกมานะครับตอนนี้ ก็จะออกมาเรื่อยๆ
มันแต่กระพงอีหลีตัวนี้
เสียงก็เรือเสียงเรือ ดูดิปลาวิ่ง
ว่าเล่นกระพงนั่นกันพี่น้องเอ้ย จะมีหลุยมีขาดให้เห็นบ่มื้อนี้
โอ้ยตายโบเบตลอดเลยพี่น้อง พานสามารถเขา โบเบตลอดเลยนี่ น้ำ เป็นอย่างนี้ครับ ไม้สวยไม้สวยพี่น้อง โอ้ยเสียงเรือก็วิ่งกัน ปลาขึ้น ดีดี
เล็กๆมาดไม่ใหญ่ๆมาดทำ
ของธรรมชาติ ของเรา เอาลุ้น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 กันครับ
ปกติฮ้อนๆปลามันน่าจะแล่นเบ็ดเสาเลย
โอ้ยตายอีกแล้วเห็นไม่โดนเลยพี่น้อง
ฮ้อนๆปลามันน่าจะแล่นเบ็ดเสา
ตายไม่โดนสักทีครับไม่โดนสักทีพานสามารถเขา เอ้ยดูเดี๋ยว นะทุกคน พานสามารถเขา โอ้ยดูดิ โอ้ตาย
ลุ่นซ้ายนะพี่น้องเอ้ย
ยกทีไรก็ไม่เข้าสักที
เข่าปลากระพงไง7-8 โล
นู่นปลามันขึ้นเพียบเลยครับพี่น้อง ปลาขึ้นเพียบเลย วันนี้ให้พานสามารถยกให้พานสามารถครับช่วงนี้ เราก็เหนื่อยมาทั้งวันแล้ว วันนี้ปลาไม่เข้าเลยครับวันนี้
ขายได้1,000 กว่าบาทนึงพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ขายได้1,000 กว่าบาทนึงไม่ใช่พ่อได้เลี้ยงลูกเลี้ยงเมียใหญ่ย้อนละเว้ย ค่าน้ำมันรถ50ค่าสำย่อย50เหลือ900ให้ลูกไปโรงเรียนมื้ออื่น รุ่นรุ่นรุ่น ตึกตักตึกตักตึกตัก พ่วนกระโดดลอดสิ
บอกว่าอย่าเฮ็ดสายมันตึงมันน้ำมันเลิกอยู่บ่อน
บ่ถึงเลยล่ะ เออ ไม่ถึงเลย
เอามามัดขีดที่ด่าบ่อนของยก
นี่บ่ถึงเลยล่ะ
เฮ้ยเว้า
เพื่อน ถึงเลยล่ะ
ครับ
ป่าบ่เข้าก็จะถึงว่าถอดเสือกเลย
ไม้สวยๆไม้สวยๆไม้อะไรนะ พอได้ครับพอได้พอได้กินพอได้กินน้อง ธรรมชาติธรรมชาติครับคลองเราอยู่นี่ประมาณนี้แหละครับ คลอง โอ้ยอ่ะ น้อง ให้ชมพานสามารถเขานี่แหละอ่ะ คนหมานคนหมานยกทีใดก็วืดอย่างเดียวเลยอันนี้
เล็กๆมาดไม่ใหญ่ๆมาดทำ แต่รุ่นกระพงแล้วกันพี่น้องเอ้ย มันจะมีตาบอดตาทั่ว <laughs> กระพงเอา แล้ว ตึกตักตึกตักตึกตักแล้ว เงียบปิด กลางบนนะวะ
วืดตลอดวืดตลอด ท่านสามารถวืดตลอดพี่น้องมึงเนี่ย โอ้ยสา
โอ้ยอยากอายเลยพี่น้องเอ้ย
ถ้าเป็นทรายหัวอีก
<laughs> อยากอายคักว่า
โอ้ยยกปลาก็ว่าได้กินเนาะ
<laughs>
ได้กินปลาวะล่ะ
มื้อนี้วันพระมื้อนี้วันพระ
ได้กินปลาวะ
เพิ่งไปวัดมาเนาะ
แม่นบ่
ไปวัดอัมพวัน ชลบุรี อยู่ทางเขา คนหายหลายเดียวอยู่
เอา ไปเด้อ ยัง ดูพี่น้อง โอ้ยเบิ่งเนี่ยครับได้ตัวเดียวนี่นะ
เอาอยู่บ่
เอามาตากแห้ง
คนขยันเฮ็ด
ตากแห้งตากแห้งครับโอ้ยเบิ่งเนี่ยได้ตัวแต่ละตัวพี่น้องเอ้ย กินทอดกระดูกผมเนี่ยนี่ทอด เบิดเจ็ดเลยว่า
ทอดทั้งเจ็ดเอาเอาซื้อกันโตเคยกินทอดทั้งเจ็ดโตติดใจเด้ เอาอีหลี
เนี่ย ท่านสามารถ เป็นจัดมาแล้วพี่น้องเนี่ย ใหญ่หนึ่งคนน่ะ
เอาเตาหางมาลอยตรงนี้เอ้ย
เบิ่งเนี่ย คนน่ะ ตัวใหญ่
เบิ่ง นั่นไปแล้ว คือบ่ถ่ายเตาพี่น้องเบิ่ง
บ่ได้ถ่ายแล้ว
โอ้ มันว่างหม่องเฮาว่างย่อใส่กันเฮาอันนี้ไปย่อขาดเบิดเลยนี่
ห่วย
เออเบิดลงเมื่อกี้นี่
เอา ท่านสามารถเก็บปลาเก็บปลาตัวโลโลมันเว้ย โหดโหด
โชว์โชว์พี่โชว์น้องคือเก่า
เอาตัวโลโลมันพี่น้องโอ้ย
ปาดอ้วนตับ
โหดโหด ตัวโลโลโลดเว้ย ขาย่อเกือบหักพี่น้องเอ้ย
หวานเจี๊ยบ
ขาย่อจนสิหักเว้ย ใหญ่เกิน
เบิ่งเช็คเบิ่งน้ำหนักกันบาทนี้ตักกระพงหรือบาทนี้ รับไหวบ่นี่5 โล
เอาเร็วๆน้องไป เดี๋ยวออกไปไกล
เดี๋ยวรอ 2 นาทีกัน
รถแดนหลาย อยู่ไสล่ะป่าโอ้ย
เตามันเพิ่งมาเมื่อกี้นะปลาใส่มันสิมาสวนเนาะ
ยกแต่ละเทีย ยกแต่ละเทียแม่พี่น้องเอ้ย คนหมาน ตายหัวอีก
เตาเตาพี่น้องเอ้ย
มันเป็น
ว่าจะเอาขึ้นมาเอากระดองมาตักข้าวสารจังหน่อยวะ <laughs> ตักข้าวสารไอ้หุงจังหน่อยวะ บ่กล้าย่านบาป
เอาตัวใหญ่ขึ้นมาเนี่ยเป็นหยัง
เออล่อเล่นกับพ่องมา
โซ่พี่โซ่น้องคนนี้เห็นว่า บรรยากาศครับบรรยากาศ
รอกระพงรอกระพง
บรรยากาศบ้านๆเนาะพี่น้องหากินแบบบ้านๆ
ช่วงนี้เอาของมาลงไว้จนขึ้นสนิมบ่ได้บ่อยากเขามาลักเขาบ่วะ เอาลักเอาไปเฮ็ดแพยก ย่อ
ว่า
อึ๊บอึ๊บอึ๊บ บ่ตึกบ่ตัก
ได้กินปลาบ่ล่ะพี่น้อง เป็นจะได้กินปลาย่อนบ่ล่ะนี่
จะลุ้นกันพี่น้องจะลุ้นกัน
เอ้ยตัวเดียวนั่นบ่
เออ
ตัวละโลเมื่อกี้เอาไว้นั่นนะ
เฮ็ดจังไดล่ะมันบ่มาเนาะ
ตัวละโลเมื่อกี้เนี่ยบ่
ฮะ
เอ้ยกินตัวเดียวตัวละโลเมื่อกี้
เออ เย็นๆของที่มันต้องใช้เวลาจ้ะ
โอ้โห เห็นมากัน
จังหวะ อดใจรอคอยคำหนึ่งรอลุ้นนำกัน ให้เค้กเบิ่งนี่กันว่า เดี๋ยวกระพงขึ้นไหวบ่นี่ กระพงหรือชะโด อิหยังสิมาก่อนกันเอาพี่น้องเอ้ยกระพงหรือชะโดสิมาก่อนกันเอา
อ๋อ
ได้กระพงไปฝากคุณนายยัก โตนึงก็พอละ เฮาบ่ปานใดดอกเฮาแขวบ่ค่อยดี น้ำมันหลาย
อ๋อ
ได้ไปฝากคุณนายยักโตนึงก็สิใคร
โอ้ตายแล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้ ได้
คือสิบ่มี
ลูกปลาตัวเดียวหลอดติ้งไป
ผลงานให้ดูหน้าได้ชมกันแล้วผ่านตามมา เอาอีกจักเปิดอีกจักเปิด เอาสิได้กินปลาบ่ย้อนบ่ล่ะนี่
เอาสลับกันคนละสามเปิดอ่ะ
เอา
ไผสิมากันคนละสามเปิดอ่ะ
เร็วๆ
ล่องเบิ่งว่าดวงผู้ใดสินะ
เอาเปิดนี่ก่อนเอาเปิดนี่ก่อน
เออกันนั่นแหละเดี๋ยวเฮานับหนึ่งนี่
เอา
เฮานับหนึ่งนี่เฮาสิว่างใส่กระซังเฮานะเบิ่งว่าไผสิมันกว่า เย็นๆนะอีก2 นาทีเนี่ยโถ่ ยามเจ้าของแซ่5 นาทีดิ
เอายอมรถ จะค้ำไปได้นี่ใจเย็นอยู่หันละ
ตัวใหญ่มันก็เลยไหลเลยไหลเลยไหลมา
ไม่เป็นไร ญาติมันบ่หลายเอา
เอา นับหนึ่งพี่น้องเอ้ย
โอ้
ลุย
ตายพี่น้อง พลาดจ้ามา เอา สิได้กินปลาย้อนหรอกพี่น้องเอาส้มผลงานในถังนี่แหละพี่น้องเอา
เดี๋ยวอีก เดี๋ยวอีกคนละสามที่มา
เป็นไงพี่น้องนี่แหละมือนี่เบิดมือเฮา
เปิดน้ำบอกนะ
พอได้กินพอได้กินพี่น้องเนี่ย เฮ้ยพอได้กินอยู่เด้อพี่น้องนี่
เดี๋ยวทายไปน้ำคนละสามเทื่อ
นี่ ใส่งามๆอยู่เด้อพี่น้องเนาะ
ว่าผู้ใดจะเจ๋งกว่ากันคนละสามเทื่อ
ใส่ เป่งๆอยู่ก็พอได้อยู่พอได้ข้างแดงๆข้างหนึ่งพอได้อยู่ครับ พี่น้อง
รุ่นให้พี่ให้น้องเบิ่งคนละสามเทื่อ
เอารถคู่ใจเฮานี่ละนี่ละ รถคู่ใจเฮาก็มีประมาณนี้พี่น้อง อยู่กันมา 15 16 ปีแล้วพี่น้อง
เอาเปิดที่สอง เปิดที่สอง
คนน่ะ
เปิดที่สองเปิดที่ส้อง
โอ ยยกเวิร์ดเวิร์ดก็อยาก มาเปิดสองเปิดสามอยู่เด้อพี่น้องเอ
เอา ให้พี่น้องเพิ่นหลุดซอย้
ย มึงเนี่ย
เวิร์ด
โอ้ยตายเอา
เล็กเปิดหนึ่ง
พี่น้อง เอาบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายพี่น้อง
เล็กเปิดหนึ่ง
บ๊ายบายก่อนพี่น้องก่อน
จบแล้วบ่ ว่ามันสิไอ้คนละสามที่มันก็จบนะ
เอา บ่ได้ตังเอา
ให้พี่น้องเพิ่นหลุดซอยว่าผู้ใดสิมัน
นาทุกคนครับเอา ท่านสามารถที่จะได้กินตัวละโลตัวเดียวแต่เก็บเมื่อกี้นี่ ครับ
เอ้ย
ยังไงก็ ขอฝากผลงานไว้ด้วยนะครับนานาคน ผลงานเราก็ไม่มีอะไรมากครับ
เบ็ดเสร็จแล้วสามที่เวิร์ด
นะครับ
หนึ่งสาม
ยังไงก็ขอฝากผลงานไว้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยครับเจอกันคลิปหน้าครับขอสุขให้นานาทุกคนเฮงๆรวยทุกคนครับ บ๊ายบาย